大家好大家好สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่อง你的家在哪呢你的家在哪呢แปลว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหนนะคะ บ้านคุณอยู่ที่ไหน อันดับแรกเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ มาดูคำศัพท์นะคะคำแรก เธอไอไทยเสียงสี่ไทเกออัวกัวเสียงสองกัวไทกัวไทกัวแปลว่าประเทศไทยค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะไทกัวไทกัวถูกต้องค่ะไทกัวแปลว่าประเทศไทยนะคะคำต่อมามัวอันมันเสียงที่สี่เป็นม่านเกออูกูเสียงที่สามเป็นกูอ่านรวมกันเป็นม่านกูม่านกูแปลว่ากรุงเทพนั่นเองค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะม่านกูม่านกูคำต่อมานะคะจือองจงเกออัวกัวเสียงที่สองออกเสียงว่ากัวจงกัวจงกัวแปลว่าประเทศจีนนั่นเองค่ะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะจงกัวจงกัวจงกัวแปลว่าประเทศจีนค่ะคำต่อมาปัวเอเปเสียงที่สามออกเสียงว่าเป๋จีอิงจิงอ่านรวมกันเป็นเป่ยจิงแปลว่าปักกิ่งนะคะปักกิ่งปักกิ่งอันนี้ก็คือเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเองค่ะนักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะเป่ยจิงเป่ยจิงคำต่อมาเนออานาเสียงที่สามออกเสียงเป็นหนาหนาแปลว่าไหนหรือว่าที่ไหนนะคะ นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยค่ะหนาหนา คำต่อมาคำสุดท้ายนะคะ ชื่อโอโช เสียง3ออกเสียงว่าโฉ และเตออูตู รวมกันเป็นโฉตู โฉตู แปลว่าเมืองหลวงค่ะ เมืองหลวง นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ โฉตู โฉตู ดีมากค่ะ ย้อนอีกทีนึงนะคะ คำว่าไทกัว ไทกัว แปลว่าประเทศไทยค่ะ ม่านกู ม่านกู แปลว่ากรุงเทพนะคะ จงกัว จงกัว แปลว่าประเทศจีนค่ะ เป่ยจิง เป่ยจิง แปลว่าปักกิ่งนะคะ หนา หนา แปลว่าไหนหรือว่าที่ไหนนะคะ คำสุดท้ายออกเสียงว่าโฉตู โฉตู แปลว่าเมืองหลวงนะคะ โฉตู ต่อมา เรามาดูประโยคที่เราจะเรียนกันค่ะ วันนี้มี4ประโยคนะคะ เป็น2บทความเกี่ยวกับ2ประเทศนะคะ ดูอันข้างบนก่อนค่ะ บรรทัดแรก ตรง A นะคะ A พูดว่าต้าหลง你家在哪呢ต้าหลง你家在哪呢แปลว่าอะไรคะประโยคนี้ ประโยคนี้ ต้าหลง ต้าหลงนี่เป็นชื่อคนนะคะ คือชื่อคนนั่นเองหนีเจีย จำได้ไหมคะหนีเจีย ก็คือประธานขึ้นก่อนและตามด้วยสิ่งที่เราเป็นเจ้าของใช่ไหมคะหนีเจียก็คืออะไร บ้านของคุณใช่ไหมคะ คำว่าใจแปลว่า อยู่นะคะ อยู่ ใจแปลว่าอยู่ หนาแปลว่าอะไรคะ ในคำศัพท์เราเมื่อกี้เราก็มีคำว่าหนาแปลว่าไหนนะคะ คำว่าหนาแปลว่าไหน และคำว่าเนอก็คือแปลว่าหลอนะคะ เราลองแปลพร้อมกันนะคะ ต้าหลงคือชื่อคน หนีเจียแปลว่าบ้านของคุณ ใจคืออยู่ หนาคือที่ไหน เนอคือหรอ ก็คือ ต้าหลง บ้านของคุณอยู่ที่ไหนหรอ เห็นไหมคะ ต้าหลงบ้านของคุณอยู่ที่ไหนหรอ แล้ว B นี่คือต้าหลง ต้าหลงเขาตอบว่าไงคะ我的家在北京我的家在北京นักเรียนดูนะคะข้างบนเราจะมีคำแปลให้นะคะใจแปลว่าอยู่ที่ แปลว่าอยู่นะคะ คำว่าเนอก็คือแปลว่าหลอนะคะ อ่ะ ต่อมา B บอกว่า我的家在北京ใช่ไหมคะ我的家คำนี้ก็คล้ายๆคำว่าหนีเจียหรือ我家นั่นแหละค่ะคำว่าเตอะคำนี้แปลว่าของ เราสามารถพูดได้ทั้งคำว่า我家หรือจะพูดว่า我的家ก็ได้นะคะสองคำนี้มีความหมายเหมือนกันนะคะ หมายความว่าบ้านของฉันนะคะคำว่าเตอะคำนี้แปลว่าของนะคะ我的家ก็คือบ้านของฉันใจคืออยู่ที่เป่ยจิงก็คือปักกิ่งค่ะ ประโยคนี้我的家在北京ก็แปลว่าบ้านของฉันอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ อยู่ที่ปักกิ่ง ทีนี้มาดูอันต่อมาเลยนะคะ A ก็เลยบอกว่า A ก็เลยถามว่า北京在哪呢北京在哪呢北京在哪呢เรามาแปลสิคะว่าแปลว่าอะไร北京ก็แปลว่าปักกิ่งใช่ไหมคะ在ก็แปลว่าอยู่ที่ แปลว่าอยู่นะคะหนาก็แปลว่าไหน เนอก็แปลว่าหรอ เหมือนคำถามเดียวกันเลยค่ะ เหมือนข้างบนที่ว่าหนีเจียใจหนาเนออันนี้ก็เปลี่ยนจากคำว่าหนีเจียเป็นเป่ยจิงนะคะ เป่ยจิงก็คือปักกิ่ง A ก็เลยถามว่าปักกิ่งอยู่ที่ไหนหรอ B ก็เลยตอบมาว่า北京是中国的首都北京是中国的首都ดูนะคะคำว่าเป่ยจิงคือปักกิ่งใช่ไหมคะเป่ยจิงคือปักกิ่ง ปักกิ่งคำว่าชื่อแปลว่าคือนะคะคำว่าชื่อแปลว่าคือคำว่าจงกัวแปลว่าอะไรเอ่ยจงกัวจงกัวในคำศัพท์ใหม่เลยค่ะที่เราเพิ่งอ่านกันไปเมื่อกี้คำว่าจงกัวแปลว่าประเทศจีนใช่ไหมคะตะโฉตูตะโฉตูโฉตูก็คือเมืองหลวงใช่ไหมคะคำว่าเตะนี่แปลว่าของนะคะเพราะฉะนั้นประโยคนี้北京是中国的首都ก็แปลว่าอะไรเอ่ยปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนใช่ไหมคะปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนเห็นไหมคะคำว่าชื่อแปลว่าคือนะคะและคำว่าจงกัว的首都จงกัว的首都แปลว่าเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะเห็นไหมคะเราต้องเอาสิ่งที่สำคัญก่อนก็คือสิ่งที่เป็นประธานในประโยคนี้ก็คือคำว่าจงกัวนะคะจงกัวที่แปลว่าประเทศจีนตะแปลว่าของและโฉตูแปลว่าเมืองหลวงนะคะจงกัวตะโฉตูก็เลยแปลว่าเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเองค่ะต่อมา นี่คือใครเอ่ย นี่คือต้าหลงใช่ไหมคะ ต้าหลงเรามาทวนเรื่องเมื่อกี้สิ ต้าหลง บ้านของต้าหลงอยู่ที่ไหนคะ บ้านของต้าหลงอยู่ที่เป่ยจิง เป่ยจิง และเป่ยจิง在哪呢เป่ยจิง在哪呢ก็คือปักกิ่งอยู่ที่ไหนคะ ปักกิ่งอยู่ที่ไหน แล้วคำตอบคืออะไรเอ่ย อันนี้คือธงของประเทศไหนคะ เป็นธงของประเทศจีนใช่ไหมคะ ธงของประเทศจีนก็คือเป่ยจิง在中国ใช่ไหมคะ หรือว่าเป่ยจิง是中国的首都北京是中国的首都ก็คือปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ ก็คือต้าหลงอยู่ปักกิ่งและปักกิ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศจีนนะคะ พอจำได้ไหมเอ่ย พอจำกันได้ไหม ถ้าจำกันได้แล้วเราจะมาประโยคต่อมาค่ะ ประโยคต่อมา อันนี้เหมือนเข้าในเขตไทยแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือถามเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ มีนางรำยืนอยู่ตรงนี้ ทีนี้เรามาดูประโยคนะคะ A พูดว่า เฟิน你的家在哪呢你的家在哪呢นักเรียนสังเกตไหมคะ ประโยคคำถามประโยคเดียวกับอันที่แล้วเลยก็คือ你的家在哪呢ใช่ไหมคะ เฟิน เฟิน เฟินตัวนี้คือชื่อคนนะคะ เหมือนเมื่อกี้คือชื่อต้าหลงใช่ไหม อันนี้คือชื่อเฟินนะคะ你的家在哪呢ก็แปลว่า บ้านของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ บ้านของคุณอยู่ที่ไหน แล้วเฟินหรือว่าบีเนี่ยเขาตอบว่ายังไงคะ我的家在曼谷我的家在曼谷ก็คืออะไรเอ่ย我的家ก็คือบ้านของฉัน 在แปลว่าอยู่ที่ มั่นกูแปลว่าอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก เป็นคำศัพท์ที่เราเพิ่งอ่านกันไปนะคะ มั่นกู มั่นกูแปลว่ากรุงเทพนะคะ มั่นกูแปลว่ากรุงเทพ我的家在曼谷ก็ต้องแปลว่าบ้านของฉันอยู่ที่กรุงเทพนั่นเองค่ะ บ้านของฉันอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ประโยคต่อมา A ก็เลยถามต่อว่า 曼谷在哪呢曼谷在哪呢แปลว่าอะไรคะ มั่นกูคือกรุงเทพนะคะ 在哪呢แปลว่าอะไรเอ่ย เพิ่งเรียนกันไปเอง 在哪呢แปลว่าอยู่ที่ไหนหรอใช่ไหมคะ อยู่ที่ไหนหรอ กรุงเทพอยู่ที่ไหนหรอ B ก็เลยตอบว่า曼谷是泰国的首都曼谷是泰国的首都曼谷คืออะไรคะ 曼谷คือกรุงเทพ是แปลว่าคือ泰国的首都泰国的首都จำได้ไหมคะ泰国的首都ก็แปลว่าเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ เมืองหลวงของประเทศไทย B ตอบว่า曼谷是泰国的首都曼谷是泰国的首都ก็แปลว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ กรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย ต่อมาเรามาทวนนะคะ เมื่อกี้ ผู้หญิงคนเมื่อกี้ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าต้าหลงหรือเปล่า ชื่อว่าเฟินใช่ไหมคะ ชื่อว่าเฟิน เขาเป็นคนที่ไหนคะ เขาเป็นคนที่ไหนเอ่ย เขาอยู่ที่ไหน บ้านของเขาอยู่ที่ม่านกู ม่านกูที่แปลว่ากรุงเทพใช่ไหมคะ บ้านของอาเฟินเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วกรุงเทพอยู่ที่ไหนล่ะ在哪儿呢在哪儿呢 ม่านกูคือที่ไหนคะ ที่กรุงเทพ กรุงเทพคือที่ไหน รอบนี้คือที่ไหนเอ่ย ม่านกูก็คือประเทศนี้เอง เห็นธงนี้ไหมคะ นี่คือธงของประเทศอะไรเอ่ย ธงชาตินี่ก็คือธงชาติไทยของเราใช่ไหมคะประเทศไทยภาษาจีนก็พูดว่าไทกัว ไทกัวนะคะ曼谷是泰国的首都曼谷是泰国的首都นะคะ ก็คือกรุงเทพเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเอง โอเคไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ก็คืออาเฟิน อาเฟินมีบ้านอยู่ที่ม่านกู่นะคะ ก็คือมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ ม่านกู่ก็เป็นไทกัวตะโฉตู ก็คือเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ เป็นเมืองหลวงของประเทศไทยนั่นเอง ต่อมา เรามาดูซิ เป่จิง ม่านกู่ ไทกัว จงกัว ทีนี้เรามาจับคู่กันนะคะ จับคู่บนล่างนะ เอาเมืองหลวงของเขามาจับคู่กับธงชาติประเทศนั้นๆนะคะคำแรก เป่จิง เป่จิง เป่จิงคืออะไรคะ เป่จิงแปลว่าปักกิ่งใช่ไหมคะ เป่จิงแปลว่าปักกิ่ง ปักกิ่งอยู่ประเทศอะไรเอ่ย ปักกิ่งอยู่ประเทศจีนใช่ไหมคะ ประเทศจีนภาษาจีนพูดว่าจงกัว จงกัว และอันต่อมา ม่านกู ม่านกูที่แปลว่ากรุงเทพเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ประเทศไหนคะ อยู่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ประเทศไทยภาษาจีนพูดว่าไทกัว ไทกัว ใครทำถูกบ้างไหมคะ มีใครทำถูกไหม ถ้าทำถูกทั้งหมดทั้งสองข้อนี้เลย เราเตียนจ้านให้เลยค่ะ เตียนจ้านให้เลย ถือว่าเรายัง มีสติดีและยังความจำดีอยู่ใช่ไหมคะว่าเป่ยจิงคือ中国的首都และ曼谷ก็คือ泰国的首都ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทวนการอ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟัง2รอบนะคะ ต่อ1ประโยคนะ ให้ฟัง2รอบ หลังจากนั้นนักเรียนอ่านตามเราใช่นะคะ พร้อมไหม A พูดว่าต้าหลง你家在哪呢大龙你家在哪呢ทีนี้นักเรียนอ่านได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ B บอกว่า我的家在北京我的家在北京ประโยคต่อมานะคะ A ก็เลยถามว่า北京在哪呢北京在哪呢เรียบร้อยไหมคะ B ก็เลยบอกว่า北京是中国的首都北京是中国的首都โอเค ยากไหมคะ ต่อมาเรามาทวนของประเทศไทยบ้างค่ะ รอบนี้ A พูดว่าเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่าน2รอบนะคะ แล้วให้นักเรียนอ่านตาม1รอบนะคะA พูดว่า分你家在哪呢分你家在哪呢 B ก็เลยบอกว่า我的家在曼谷我的家在曼谷ต่อมานะคะ ประโยคข้างล่าง A ก็เลยบอกว่า A ก็เลยถามว่า曼谷在哪呢曼谷在哪呢B ก็เลยบอกว่า曼谷是泰国的首都曼谷是泰国的首都ยากไหมคะ พออ่านกันได้ไหมเอ่ย ทั้งสองบทความเลยนะคะ ทั้งของประเทศจีนและของประเทศไทยเลยนะ นักเรียนจะต้องไปอ่านให้คล่องนะคะ ไปฝึกสะกด ไปฝึกอ่านมาเยอะๆ โอเคไหมคะ ให้เราทำความคุ้นชินกับตัวพินอินและตัวจีนไว้นะคะ ต่อมาคือช่วยเย่นะคะ ก็คือการบ้านของเรานี่เอง ข้อแรกนะคะ คือหุยตาเว่นถี ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้เป็นภาษาจีนนะคะ ตอบเป็นภาษาจีนนะคะ ไม่ต้องเอาพินอินมานะคะ ดูข้อแรกก่อน A บอกว่า你家在哪呢มันคือประโยคคำถามนะคะ你家在哪呢แปลว่าอะไรคะ ประโยคนี้ บ้านของคุณอยู่ที่ไหนนะคะ บ้านของคุณอยู่ที่ไหน B ต้องตอบยังไง ข้อนี้เราจะบังคับนะคะว่าทุกคนจะต้องเขียนว่าทุกคนเป็นคนกรุงเทพนะคะ ต้องเขียนว่าเป็นม่านกู่นะคะ ม่านกู่ เพราะฉะนั้น B จะต้องตอบว่าอะไรเอ่ย เขาถามว่า你的家在哪呢 B ก็ต้องตอบว่า我的家在曼谷我的家在曼谷โอเคไหมคะ ตอบว่า我的家在曼谷ทีนี้มาดูข้อที่2 A นะคะ A พูดว่าอะไร จุดจุดจุด และเขียนคำว่า在哪呢在哪呢แปลว่าอยู่ที่ไหนหรอ ข้อ2นี้มันเป็นคำถามที่มาจากคำตอบของข้างบนนะคะ ข้างบนเราตอบว่า我的家在曼谷ใช่ไหมคะ ก็คือบ้านของฉันอยู่ที่กรุงเทพ ข้อ2นี้ A ก็เลยต้องถามว่า กรุงเทพอยู่ที่ไหนหรอ เราจะตอบไปยังไงคะ ก็ต้องตอบว่า曼谷在哪呢曼谷在哪呢โอเคไหมคะ ให้ตอบว่าม่านกู่นะคะ เอาคำว่าม่านกู่มาตอบนะคะ และ B ข้อ2 B นะคะ B ต้องตอบว่าไง เขาถามว่ากรุงเทพอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ กรุงเทพอยู่ที่ไหน แล้วก็ต้องตอบว่าอะไร กรุงเทพคือเมืองหลวงของประเทศไทยใช่ไหมคะ กรุงเทพคือเมืองหลวงของประเทศไทย ภาษาจีนก็จะบอกว่า曼谷是泰国的首都曼谷是泰国的首都เห็นไหมคะ ก็แปลว่ากรุงเทพคือเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ ถ้านักเรียนตอบไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนเอาจากตรงนี้ไปตอบได้เลยนะคะ ไม่ยากมากใช่ไหมคะ โอเคไหม อันนี้ไม่ยากใช่ไหมคะแต่ทุกคนต้องเขียนว่าตัวเองเป็นม่านกู่นะคะ ก็คือเป็นคนกรุงเทพนะคะ มีบ้านที่กรุงเทพโอเคไหมคะ เพราะมันเป็นคำศัพท์ที่เราเรียนแล้วเนาะทีนี้มาดูข้อ2นะคะ การบ้านข้อที่2我们来画画吧ก็คือให้นักเรียนนะคะวาดรูปบ้านพร้อมสมาชิกในครอบครัวของตัวเองนะคะ และก็ระบายสีอย่างสวยงามก็คือยังไง ให้นักเรียนวาดบ้านของตัวเองนะคะ ให้วาดบ้านมา แล้วก็วาดพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในบ้านเรานะคะ หรือจะวาดแค่พ่อแม่และเราหรือพี่น้องเราก็ได้นะคะ หรือว่าจะวาดเป็นสุนัขหรือว่าแมวที่เราเลี้ยงไว้ด้วยก็ได้นะคะก็คือต้องวาดบ้านหนึ่งหลังใช่ไหมคะ บ้านของเราแล้วก็เป็นพ่อกับแม่ของเรานะคะ สมาชิกในครอบครัวของเรานั่นแหละ แล้วก็ตัวเรานะคะ หรือจะมีเป็นสัตว์เลี้ยงเรามาด้วยก็ได้ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้เราก็มีการบ้าน2อย่างนะคะ มีการบ้าน2อย่าง อาจจะเยอะนิดนึง แต่ไม่ยากมากใช่ไหมคะ การบ้านนี้ไม่ได้ยากมากเลย เราเชื่อหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำการบ้านถูกต้องนะคะ และอย่าลืมส่งการบ้านมาให้เราเช็คด้วยนะคะ เราจะได้เช็คดูว่าทำถูกต้องหรือเปล่าสำหรับวันนี้เราชื่อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขในการทำการบ้านนะคะ ลาไปก่อน บ๊ายบาย 谢谢大家。